สวัสดี เอฟ ซี นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวอยุธยา เราจะพาไปไหว้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะจ๊ะ ที่พุทธอุทยานมหาราชวัดวชิรธรรมารามนะจ๊ะ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่นะจ๊ะ นี่คือทางเข้านะจ๊ะ เราจะพาไปไหว้หลวงปู่ทวดที่องค์ใหญ่ นี่บรรยากาศด้านในนะจ๊ะ ร้อนแดดดีมากเลยทุกคน โอ้โห สุดยอดประเทศไทยนะจ๊ะ ก็ดีค่าวิบวับไปในตัวนะจ๊ะทุกคน การท่องเที่ยวแบบใหม่ต้องใส่แมสป้องกันให้ดีนะจ๊ะ เราก็จะพาไปชมบรรยากาศด้านในนะจ๊ะทุกคน ชมไปเรื่อยๆนะจ๊ะ คลิปนี้ความยาวไม่มาก แล้วจะเห็นอะไรเด็ดๆที่ท้ายคลิปนะจ๊ะทุกคน นี่ก็จะมีการตรวจเช็คตามปกติ แน่เครื่องยังรวนเลยทุกคน ร้อนจัด ก็ล้างมือด้วยทุกครั้งนะจ๊ะ เดินไปเรื่อยๆ ระหว่างทางเข้าไปก็จะมีแต่ของขายมากมายนะจ๊ะ เพราะงั้นก็ต้องกลับทางนี้ สำหรับใครที่จะแวะซื้อของฝากก็มีหลากหลายชนิดนะจ๊ะ นี่ดูแม่สิ โห เหมือนอินเดียเลยแม่จ๊ะทุกคน ความร้อนของประเทศไทยนะจ๊ะ ก็ใส่แมสทุกครั้งหลังจากออกจากบ้านต้องสวมใส่และล้างมือนะจ๊ะ ของขายก็มีมากมายนะจ๊ะทุกคน ไปเราไปเดินชมบรรยากาศชิลๆกัน จนถึงหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ก่อนเราจะไปไหว้หลวงปู่ทวดเราแวะเลี้ยวทางด้านขวามือก่อนแป๊บหนึ่งไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะด้านใน อันนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของโบราณโบราณ แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ นี่นะจ๊ะ รถโบราณมากเลยทุกคน เขาเรียกว่าหอศิลป์นะจ๊ะทุกคน ก็มีค่าเข้าชม แต่ตอนนี้อาจจะเว้นระยะห่างไว้สักนิดนึง ก็จะมี เอ่อ เรียกว่าประวัติศาสตร์ให้รับชมด้านในเป็นสามมิติด้านในนะจ๊ะทุกคน ใครอยากแวะก็นี่ ตามเข้าไปได้ในนี้ แต่ว่าหูร้อนมากเลย เพราะว่าพัดลมดูดไอร้อนเข้ามา เดี๋ยวเราจะพาไปชมใกล้ๆนะจ๊ะทุกคน ไปจ้า เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะจ๊ะ นี่เราก็เดินมาถึงตรงนี้แล้ว โอ้โห ความร้อนไม่เคยปานีเลยประเทศไทยนะจ๊ะทุกคน นี่หลวงปู่ทวดเด่นสง่า เขาก็จะมีร่มให้ยืมนะจ๊ะทุกคน ยืมแล้วก็กรุณาเก็บเข้าที่ให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ถึงจะร้อนแต่ก็ต้องไปเนาะ เพราะว่ามาถึงแล้วนะจ๊ะ ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวออกมาชิมไป เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ก่อนนะ ทางเดินก็จะเป็นลักษณะนี้เดินไปเรื่อยๆ ถ้ามาช่วงเย็นๆน่าจะโอเคกว่า อันนี้ไปประมาณช่วง สิบเอ็ดโมง สุดยอด เน่ไป เราก็จะไปไหว้สักการะกันนะจ๊ะทุกคน ค่าไหว้ก็ชุดละยี่สิบบาท หรือแล้วแต่ศรัทธาก็ได้นะจ๊ะทุกคน ทำด้วยใจ นี่นะจ๊ะการไหว้อย่าลืมนะจ๊ะทุกคน ต้องไหว้สามนะจ๊ะดอกบัว ก็ภายในก็จะมีหลวงปู่ทวด นี่องค์เล็กจำลอง เพราะว่าองค์ใหญ่อยู่ไกลออกไปอีกนะจ๊ะทุกคน ก็จะติดทอง มีอยู่สามองค์นะจ๊ะ แล้วก็จะมีไอ้ไข่ด้วยนะจ๊ะ อยู่ เพราะว่าไอ้ไข่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะจ๊ะทุกคนเราก็จะปิดทองให้ครบทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ด้านนี้ก็จะเป็นพระแก้วมรกตนะจ๊ะ คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยนะ เสร็จแล้วก็จะมีไอ้ไข่อยู่ตรงหน้านี้นะจ๊ะ ขอโชคขอลาภได้นะจ๊ะทุกคน เราก็จะขอให้เดินทางแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยทั้งไปและกลับจ้า นี่ก็จะมีด้านนี้นะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดให้สักการะบูชาได้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ มีหลากหลาย นี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าชามละสี่สิบบาทนะจ๊ะทุกคน อืม ก๋วยเตี๋ยวร้านดังจากฉะเชิงเทรานะจ๊ะ เป็นสูตรหมูต้มยำหมูเด้งหมูเด้ง เขาไม่ได้ใช้ลูกชิ้นนะจ๊ะ ความร้อนไม่เคยปานีแต่ดีว่าข้างล่างเป็นน้ำนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เสร็จแล้วเราจะพาไปอีกร้านหนึ่งนะจ๊ะทุกคน หมูเป็นเหมือนหมูสไลด์ชาบูนะจ๊ะ
เราจะพาไปชมของโบราณ แฟบแฟบแฟบอะไรเนี่ย
อ๋อ นี่ไงไอ้นี่มันเกิดก่อน เฮ้ยนี่อะไรวะ
ต้องถามผู้รู้
โปยังมี
ขายเพียงสามสิบหกบาท เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ดูนะ
เลดี้เลดี้อ้วนเลดี้
ขึ้น มาตาท่านเป่า
อืมของจริง
อันนี้จะเป็นของที่ไม่เคยเห็นทั้งนั้นเลย
เอามีกระดาษไหมมีไหม
ไม่มี แป้ง
ไม่มีอ่ะ
เดินเข้าไปแล้วมันมี แปรงสีฟัน ถ่ายไปลงหน่อยนะจ๊ะ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นส่วนตั้งแต่เริ่มก่อสร้างนะจ๊ะทุกคนก็จะเป็นภาพถ่ายไว้ให้ชมนะจ๊ะ จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าเริ่มก่อตั้งอย่างไรนะจ๊ะทุกคนก็จะเป็นภาพไว้ให้เราได้รับชมนะจ๊ะ เป็นภาพเขียนภาพถ่ายก็หลากหลายเลยนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นภาพแผ่นโครงการพุทธอุทยานมหาราช วัดวชิรธรรมารามนะจ๊ะ แล้วก็จะถ่ายบรรยากาศด้านหลังให้ชมว่าร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะติดกับทางที่จะไปไหว้สักการะหลวงปู่ทวดนะจ๊ะทุกคน ไปพาไปชิมอีกร้านหนึ่ง อันนี้ชามละสิบห้าบาทจะเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรสุโขทัย จะอยู่ทางที่เราเดินเข้าไปนะจ๊ะทุกคน นี่มีเย็นตาโฟด้วยนะจ๊ะ รสชาติโอเคใช้ได้สิบห้าบาท ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวกะโหลกกะลานะจ๊ะ ก็จะมีน้ำตกด้วยนะจ๊ะทุกคนสูตรอยุธยาหรือเปล่าไม่แน่ใจก็แล้วแต่ความชื่นชอบ อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรสุโขทัยยังไปไม่ถึงก็ได้กินแล้วจ้าทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
เราก็กลับแล้วเราได้ของฝาก เดี๋ยวไปเจอกันที่จังหวัดต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย